สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ต่ายสิมาทักทายนะคะ คือแบบว่าบ่ค่อยได้อัดคลิป แต่ว่าก็สิแบบอยากเฮ็ดนะคะ แต่ว่าคือแบบว่ากำลังแบบกะยุ่งกะยาก เพราะลูกกะ ปีเนี้ยชายหล้ากะเพิ่งเขาจะเข้าโรงเรียนปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็โควิดกำลังสิดีขึ้นนะคะ อยู่เยอรมัน <coughs> แต่ต่ายก็บ่รู้ว่าทุกภาคจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ที่ต่ายอยู่เนี่ยคือโรงเรียนอนุบาลก็เริ่มแบบว่าไปได้ทุกวันประมาณเดือน ประมาณเกือบจะ 2 เดือนแล้วค่ะ ที่แบบไปได้ทุกวันตามปกตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดกิจกรรมอย่างเช่นคือสระว่ายน้ำก็เริ่มเปิดประมาณ 3 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ 3-4 อาทิตย์ได้ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ หรือว่าเป็นจะไปช้อปปิ้งซื้อคงซื้อของกะเริ่มเปิดแล้วนะคะ แล้วก็กิจกรรมก็จะหลากหลายขึ้นนะคะ มีกิจกรรมอยากไปกินข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ โควิดอยู่เยอรมันตอนนี้ก็ลดลงนะคะ ก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าก็บ่รู้เหมือนกัน เพราะว่าต่ายก็บ่ค่อยได้แบบว่า คือดูฟังข่าวก็บ่ค่อยนี่ดอกค่ะ แต่ว่าก็ถามแฟนเอาแล้วก็แต่คิดว่าเพราะต่ายก็ได้รับวัคซีนไปแล้วประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ต่ายได้รับวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ คือเข็มเดียว แล้วก็อาการผลข้างเคียงก็คือแบบว่าเป็นไข้ แล้วก็แบบว่าเหมือนจะอาเจียน แล้วก็ประมาณ 2 มื้อค่ะ มีไข้ แล้วก็เหมือนจะท้องเสีย แต่ว่าก็ แล้วก็เหมือนจะอาเจียนด้วย แต่ว่าก็ประมาณ 2 มื้อนะคะ แล้วก็ดีขึ้นนะ ในช่วงเนี้ยนะคะ คือหน้าร้อนนะคะ กะสิ ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มแล้วมั้ง ต่ายคิดว่านะ จักทุ่มละ 3 ทุ่ม 20 แล้วนะคะ แต่ว่าในยุโรปนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ย ก็จะประมาณ 4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มก็ยังแบบว่า ยังสว่างอยู่จ้ะ แต่ว่าอาทิตย์เนี่ย ฝนก็จะตก มืด อากาศจะบ่ค่อยดีปานใดนะคะ เมื่อวานนะคะ กิจกรรมของต่าย เมื่อวานไปทำอะไรมานะจ๊ะ เมื่อวานนี้ไปช้อปปิ้งมานะคะ อีกเมืองหนึ่ง ต่ายได้ขนตานะคะ ได้ขนตามาละค่ะ แล้วก็แบบว่า สิเว้าแบบนี้ว่า เป็นคนที่ชอบความสวยความงามนะคะ เป็นคนที่แบบว่า คือความชื่นชอบส่วนตัวเลย บ่แม่นว่าเป็นคนดอก ชื่นชอบส่วนตัวจริงๆ คือชอบความสวยความงาม แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุง ครีมทาผิว ออยล์ชนิดต่างๆ เซรั่ม นู่นนี่นั่น คือ แล้วก็ต่ายอยู่เยอรมันนะคะ แล้วต่ายก็ขายของออนไลน์นะคะ ต่ายก็ขายของออนไลน์เกี่ยวกับความงามนะคะ มีอะไรบ้างแม่นบ่ สินค้านะคะ ที่ต่ายขายอยู่นะคะ ก็จะมีเป็นพวกแบบว่าคอลลาเจนนะคะ แผ่นรัดหน้าท้อง เป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ บำรุงแบบว่ามดลูกภายในของผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็น shimmer body oil นะคะ คอลลาเจนขนตา แผ่นรัดหน้าท้องนะคะ เดี๋ยวต่ายสิให้เบิ่งนะ เนี่ยค่ะ oil สำหรับแบบว่าทาผิวนะคะ บาดามดำ oil ทาผิว คือชอบมากนะคะ ชอบบำรุงผิว บำรุงตัวเองนะคะ แล้วก็ขวดนี้จะเป็น oil ก้นเด้ง ช่วยในเรื่องรอยแตกลายผิวกระชับนะคะ คือนวดหลังอาบน้ำ ทำให้รอยกระชับแบบว่าอาจจะไม่ 100% นะ มันบ่แม่นศัลยกรรมเด้อจ้ะ แต่ว่ามันอาจจะดีขึ้นนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดดูแลตัวเอง อย่างต่ายคิดว่านะ เฮาเป็นผู้หญิงเฮาต้องดูแลตัวเองนะคะ คือ ทำด้วยใจรักแล้วก็ชอบจริงๆ คือเป็นคนที่ชอบสรรหาเกี่ยวกับเรื่องผิวมาตั้งแต่สาวๆ เลยค่ะ ชอบเข้าแบบว่าไปขัดผิว แล้วก็เข้าไปร้านนวดเนี่ยค่ะ ให้เขาขัดผิวให้ มันรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็ผิวเราก็จะลื่นเนียนด้วยนะคะ แล้วก็จะมี shimmer นะคะ shimmer นะคะ ขวดเนี่ยก็จะเป็นสีชมพู จะทำให้ผิวแวววาว ผิวแบบว่าไม่แทนนะคะ เป็น shimmer ที่แบบบำรุงผิว glitter ก็ละเอียดมากเลย ขวดนี้จะเฮ็ดให้ผิวแทนนะคะ ก็สิประมาณเนี่ย ต่ายอยากให้เบิ่งว่าชีวิตเนี่ยค่ะ บ่แม่นว่าแค่มาเอาสินค้าให้เบิ่ง แต่ว่า คือเหมือนอยากจะเริ่มทำคลิปนะคะ อย่างจริงจัง บางครั้งก็อาย อยากจะออกมา แต่ว่าก็อาย มันบ่มีความมั่นใจ เพราะว่า นะคะ แบบแต่ว่ากะ ถามว่าไม่มีความมั่นใจไหม ก็มีอยู่ แต่ว่า คือ เป็นแม่ลูกอ่อนน่ะ ที่เลี้ยงลูกนะคะ ที่แบบว่าอยู่เมืองนอกเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันบ่ได้มี มันบ่มีแบบบ่มีพ่อบ่มีแม่ที่คอย ไม่มีพี่ไม่มีน้องนะคะ คือเฮาต้องเฮ็ดเองทุกๆ อย่าง แล้วก็รอสามีบ่ได้ หมายความว่ารอไม่ได้ทำไม คือเขาออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ ไปเฮ็ดงานเป็น 10 ชั่วโมงจั่งซี้นะคะ กลับมาก็เป็นบ่าย แบบว่าบ่าย 4 5 โมงแลงจั่งซี้นะจ๊ะ ต่ายก็ต้องคือกิจกรรมทั้งหมดกับลูกจั่งซี้ เฮาก็ต้องแบบว่าจัดแจงนะคะ เท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ แล้วก็ซื้อกับคงกับข้าว ทำความสะอาดบ้านนะคะ ซักผ้ารีดผ้า สวนนะคะ สวนยิ่งกว้าง สวนก็ต้องเฮ็ด อิหยังที่เฮ็ดได้นะคะ เราก็ต้องทำเพื่อแบ่งเบาภาระหน้าที่ของสามี บ่แม่นหยังดอกค่ะ คือต่ายกับสามีอายุบ่ค่อยห่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นอิหยังที่เฮาเฮ็ดได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะ เพื่อแบบว่า เหมือนภาษิตเขาบอกว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย คือว่าขยันนะคะ คือความลำบากอะ ต่ายคิดว่าแบบนี้ว่า เฮาลำบากก่อน ก่อนที่จะสบาย เพราะต้นทุน คือถ้าไปคิดน้อยใจโชคชะตาว่า ทำไมต้นทุนเฮาบ่เหมือนคนอื่น คือแบบว่าบ่รวย บ่ได้สามีบ่รวย หรือบ่รวย หรือบ่มีทรัพย์สินสมบัตินู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ คือเฮาบ่ อย่าไปคิดแบบนั้น ถ้าคิดแบบนั้นมันเหมือนเฮ็ดให้เฮาบ่มีกำลังใจ น้อยใจ คือต่ายคิดว่า คือคนเฮาอะ ถ้าขยันมันก็บ่อดตาย แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เลือกงานเราก็ไม่อด คือมัน บ่เลือกงานบ่อยากจน คิดว่าอิหยังที่เฮาเฮ็ดได้ ต่ายเฮ็ดนะคะ ต่ายมาอยู่เมืองนอกเฮ็ดทำความสะอาดบ้านนะคะ ขัดส้วม ล้างห้องนงห้องน้ำ ทำความสะอาดบ้าน ต่ายก็เฮ็ดนะคะ เพื่ออยากเรียนรู้ แล้วก็คือต่ายคิดว่าถ้าเราไม่เลือกงานแม่นบ่ ต่ายคิดว่าเฮามีโอกาสที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะตอนเนี้ยเฮาก็ยังบ่เฒ่า ต่ายอยากแบบว่า คือมาอยู่นี่เฮาก็ตั้งหวังแหละว่าอยากให้คนข้างหลังสบาย เช่นพ่อ เช่นแม่นะคะ น้องนะคะ เพราะว่าบ่รู้สิ คนเฮามันคิดบ่คือกัน แต่ต่ายคิดแบบนี้ว่า เมื่อยนะคะ เมื่อย แต่ว่าก็ต้องสู้ เพราะว่ามันเหมือนว่าจั่งใดล่ะ เฮา ความดีอะ ต่ายคิดว่าคือเฮากตัญญูกตเวทีนะคะ ต่ายคิดว่าสิ่งที่ดีๆ มันก็ต้องตอบกลับมาหาเฮา แม่นบ่ ต่ายคิดแบบนี้นะคะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะ สิ่งเล็กๆ ที่ต่ายขายของทางออนไลน์เนี่ย บ่แม่นแค่ส่วนจะเฮ็ดบ่ได้เลย เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นงานเหมือนกัน บ่แม่นว่า คืออยู่เมืองนอกอะ มันบ่ได้เหมือนอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยอยู่เมืองนอกเปรียบเทียบได้แล้ว มันก็บ่ได้ว่ามีหลายคือจั่งอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นนะคะ ที่เฮ็ดได้ก็เพราะว่าใจรักจริงๆ คือใจชอบแล้วก็รักที่สุดเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม คือมักมาตั้งแต่สาวๆ แล้วนะ ตอนนี้ต่ายก็อายุ 30 ต้นๆ แต่ว่าเพราะความรักความชอบจริงๆ ชอบที่จะตั้งแต่ผมจนถึง เว้าง่ายๆ ตั้งแต่หัวจนจดปลายเท้า ต่ายจะชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่บำรุง แม้แต่เล็บ แม้แต่ผม ผิว นู่นนี่นั่น แล้วก็อาหารเสริมนะคะ ก็ต้องเลือกต้องเบิ่ง คือว่าอันนี้ต่ายก็บ่ได้ว่าสิขายทุกอย่าง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราชอบที่จะดูแลตัวเองอยู่แล้ว จั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็แต่คิดว่าเนี่ย รอให้ตัวน้อยนะคะ เขาเข้าโรงเรียน แล้วก็อาจสิมีเวลาเพิ่มขึ้นมาเฮ็ดนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันยุ่ง ยิ่งช่วงโควิดนะคะ ยิ่งช่วงโควิดยิ่ง คือทำอะไรก็ลำบากมาก ลำบากหมายความว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แต่ก่อนนี่นะคะ ไปช้อปปิ้งก็ไปช็อปไม่ได้ ก็คือ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดจริง แต่ว่าไปช้อปปิ้งเขาก็ปิดนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ของเด็กน้อยก็ปิด เพราะฉะนั้นไปมาหาสู่กันก็ลำบาก แต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้น คือล็อกเขาปลดล็อกแล้วแม่นบ่คะ ปลดล็อกแล้ว ร้านอาหารเปิด ไปช้อปปิ้งได้ ซื้อของซื้อของได้นะคะ แล้วต่ายก็ดีใจคือได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ได้รับวัคซีนแล้วเหมือนต่ายบอกอะแหละ ก็คือดีใจอีกส่วนหนึ่งที่แบบได้รับวัคซีนแล้ว ประมาณเดือนแล้วจ้ะนะ ที่ต่ายได้รับมานะ แล้วก็สามีต่ายก็ได้รับแล้ว ลูกก็ได้รับแล้วคือกัน แต่บ่แม่นคนน้อยคนโตนะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เนี่ยแหละ ต่ายอยู่เยอรมันนะคะ มาจะ 19 ปีครึ่งแล้วจะ 10 ปีแล้วค่ะ ต่ายก็ ก็บ่รู้อะ ต่ายทุกๆครั้งต่ายจะย้ำว่า ต่ายขอแบบฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนำนะคะ สำหรับที่ไม่ว่าจะเป็นสาวๆที่อยู่เมืองไทยทุกต่างทั่วส่วน ทุกทั่วโลกนั่นแหละนะคะ ต่ายอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แชร์เรื่องราวชีวิต การใช้ชีวิตอยู่ การใช้ชีวิตในเยอรมัน แล้วก็ถ้าเกิดมื้อใดพร้อม ต่ายก็ มันก็บ่มีคำว่าที่จะพร้อม ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮ็ด แต่ต่ายก็จะพยายาม แต่ก็มีกำลังใจ ถ้าขอฝากเพื่อนๆพี่ๆ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดถูกใจแหน่เด้อ นำเด้อ แหน่เด้อจ้า ถ้าเกิดอิหยังก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มื้อหลังต่ายสิมาใหม่นะ สวัสดีค่ะ